วันนี้สาวไทยไกลบ้านจ้า เอาพริกจากสวนมาฝากเพื่อนๆนะจ้าดูเลยจ้าเนี่ย Amon ไปเก็บพริกมาจ้าจากสวนเพื่อน นี่จ้าสดๆเลยจ้าเผ็ดมากๆจ้า นี่เผ็ดมากๆจ้ะเอามาใส่ส้มตำนะคะวันนี้ นี่ พริกประเทศเบลเยียมจ้ะอยู่ประเทศเบลเยียมเนี่ยค่ะ สาวไทยไกลบ้านอยู่ที่ไหนก็มีกินนะคะ ไม่ต่างจากเมืองไทยเลยนะจ๊ะเพื่อนๆดูค่ะพริกสวยมากจ้ะเนี่ย เนี่ยจ้ะ สดมากๆจ้ะสดมากๆไปเก็บมา จากสวนเลยจ้ะเนี่ยปลูกที่เบลเยียมจ้ะ ดูจ้ะ เขาบอกว่าเผ็ดสุดๆเลยจ้ะเดี๋ยวจะลองดูว่าเผ็ดไหมจะเอามาใส่ส้มตำ เนี่ยจ้ะ เอามาทำน้ำพริกเอามาใส่ส้มตำนี่ค่ะ สุดยอดมากๆเลยสาวไทย ไกลบ้าน อยู่ที่ไหนก็มีกินนะคะถ้าขยันก็มีกินนะคะ พริกสดๆเลยจ้ะขาดไม่ได้ค่ะก็คือพริก กับปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยจ้าใส่ส้มตำแซ่บๆหลายจ้ะเนี่ยจ้ะ อันนี้ประมาณ2 กิโลจ้ะ เนี่ย2 กิโลได้เยอะมากๆจ้ะเพราะว่า มันไม่หนักค่ะพริกนี้เบามากๆแต่ว่ารสชาติสุดยอดค่ะ เผ็ด เผ็ดได้ใจจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้กระดกมากๆดูความดกของพริกเม็ดเล็ก ปีนี้พริกมันสวยนะเพราะว่า ดูตรงไหนก็พริกออกดีดี จ้ะพริก ดกมาก
รดน้ำไม่ทันแดดเกิน
ๆดกกว่าบ้านเราอีกเนาะโอ้ บ้านเราปลูกมันไม่ดกอย่างนี้นะนี่ดู ดกมากๆดกมากๆเลยเก่ง โอ้สุดยอด ดกมากๆ ตรงนี้สิทำไมมันดกขนาดนี้ดูดิ ดกมากๆเลย แต่มันมาสุกอยู่ตรงกลาง ริมๆนี่อ๋อ นู่นทางโน้นก็มี ทางโน้นก็มีนะทางโน้น ปะไปแต่ตรงนี้จะดกกว่าเขาตรงนี้ดกกว่าเขาเนี่ยตรงนี้